สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชมดอกไม้นะคะ ถึงแม้จะเป็นดอกไม้พลาสติกนะคะ ก็สวยงามมากเลยนะคะ วันนี้อยู่ที่สุนีทาวเวอร์นะคะ มาที่ Sister Flower นะคะ Sister Flower อยู่ชั้นสามของอาคารสุนีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมดอกไม้ที่เป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ หรือว่าดอกไม้ปลอมเยอะมากเลย แล้วก็สวยที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ที่สุนีทาวเวอร์นะคะคุณผู้ชมเขาจัด ดอกไม้ไว้นะคะ เหมือนเป็นสวนดอกไม้เลยค่ะ แต่เป็นดอกไม้ปลอมหรือว่าดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ สวยงามมากค่ะคุณผู้ชม เขาก็จะมีราคาติดไว้นะคะ จำหน่าย เขา ประดับไว้ขายเพื่อเป็นรูปแบบต้นแบบให้นะคะ สวยงามมากค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปชม ในจุดต่างๆกันนะคะ โซนกุหลาบค่ะ กุหลาบสีพาสเทล สวยงามมาก นี้ลูกทางนี้ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม ชมดอกไม้แล้วสดชื่นไหมคะ ถึงแม้จะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์หรือว่าดอกไม้ปลอมก็สวยนะคะ สวยงามมาก ท่านใดที่สนใจดอกไม้ ดอกไม้ปลอมนะคะ ดอกไม้ประดิษฐ์ก็มาที่ชั้นสามของ สุนีนะคะ อาคารอาคารสุนี Sister Flower อยู่ชั้นสามของสุนี อุบลราชธานีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ชมดอกไม้ไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ